สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันนะคะ วันนี้ที่บ้านพักครูนะคะ ก็มาถ่ายคลิปน้องแมวสวยๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยค่ะเด้อ นี่ค่ะเจ้า เจ้าทองสี่พันกับเจ้า ทองเทากำลังกินหัวอาหารค่ะพี่น้อง นี่ค่ะครูพันธุ์คุกไอ คุก ข้าวสวยคุกปลาทูทอด กินน้อยเดี๋ยวค่ะพี่น้องเนี่ย กินลูกลูกลูกละกินลูกแม่ กินเลยครับอร่อยอร่อยปลาทูลูกปลาทูอร่อยอร่อยปลาทูตัวใหญ่ๆเลยแม่ทอดสองตัวบักใหญ่เลยลูก เอากินลูกละมากวางทองลูกแม่กินข้าวกับคุกปลาทูเด้อลูกเด้อโอเคกินลูกกินด้วยลูกละ กินลูกแม่เร็ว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  ลูกจ๋ากินค่ะกินข้าวนะลูกนะ กินข้าวนะลูกนะกินเยอะๆเลยลูกกินเยอะๆเลยเสือทอง เสือทองลูกแม่กินเยอะๆเลยโอ้โทษโทษโทษมาเดี๋ยวแม่เอาออกให้มาเดี๋ยวแม่เอาออกให้เด้อเดี๋ยว อ่ะ ขอโทษขอโทษขอโทษอ่ะ อ่ะเข้าห้องน้ำได้เลยแม่เอาออกให้แล้ว อ่ะแม่เอาออกให้แล้วลูก กินเยอะๆเลยลูกกินเยอะๆเลย กินเยอะๆเลยลูกหลานแม่ นี่ค่ะเจ้าเสือทองกินข้าว กินข้าวคลุกปลาทูค่ะ นี่ค่ะวางเรียงรายไว้เลยแต่ว่ายังไม่มีใครมากิน มีแต่น้องเสือทอง เดี๋ยวเขาก็มากินหรอกมั้ง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องโคมพันธุลากันทำไมไม่กินข้าวล่ะลูกแม่หืม กวางทอง กวางทองลูกแม่มากินข้าวลูกมา กวาง กวางมากินข้าวมาลูกมา มากินดูก่อนมากินดูก่อนเผื่อมันอร่อย กินดูก่อนเผื่ออร่อยกินก่อน ไม่ยอมกินเลยอ่ะ แสดงว่าเขาไม่หิว นี่ค่ะ กองคาราวาน อยู่ในห้องครัวค่ะ ทำอะไรครับอิ่มแล้วเหรอลูก เสือทองหมีทองหมีทองกินข้าวลูกกินข้าวลูกแม่ นี่กินข้าวคลุกกระพูอร่อยอร่อยกินก่อนครับ แม่บอกกินพี่น้อง แมวเข้าห้องส้วม อิ่มแล้วเหรอครับคนสวย คนสวยอิ่มแล้วเหรอครับเสือทองลูกแม่ เสือทองอิ่มแล้วเหรอลูกฮะ อิ่มเร็วจังเลยฮะคนสวยคนหล่ออิ่มเร็วจังเลย อันนี้เสือทองนะคะเนี่ยเสือทอง กินข้าวคลุกปลาทูเรียบร้อยแล้ว ใครนะมาขึ้นตักคุณแม่ใครนะใครนะ ใครนะมาขึ้นตักคุณแม่โอ้ยใครเนี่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 ยลูกมานอนตักคุณแม่เนี่ยใครเนี่ย ใครมานอนตักคุณแม่เนาะนี่ค่ะ ไอ้นั่นเด้อค่ะเนี่ย ทองสี่พันค่ะพี่น้อง เนี่ยมานอนตักคุณแม่คำพันธุ์ ตุลากัน โอ้ยไปนอนที่อื่นไม่ได้เลยคะคุณลูกขา คุณลูกขาให้แม่นั่งสบายไม่ได้เหรอคะ เบิ่งค่ะ นอนข้างล่างไปลูกไป เขาขี้อ้อนค่ะพี่น้องนอนข้างล่างไปลูกคนแม่ลูกคนแม่ลูกคนแม่อืมนอนเบียดก็ได้อ่ะนอนเบียดนอนเบียดคุณแม่ก็ได้นอนลงนอนลงนี่แหละนอนใกล้ๆคุณแม่เลย อ่าพี่สี่พันพี่ทองดำกินข้าวแล้วนี่ค่ะ กินข้าวคลุกปลาทูอร่อยไหมลูก หนูไปโดนอะไรมาเนี่ยลูก ไปโดนอะไรมา เดี๋ยวแม่ดูสิโดนอะไรมา โดนอะไรมาลูก ขนไปโดนอะไรมาเนี่ย อืมโอเคค่ะอันนี้ก็จะเป็นน้อง น้องทองดำขนไปโดนอะไรมาฮะ อ่ะ กินเลยลูกกินเลยค่ะกินเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้อง น้องกวางทองค่ะน้องกวางทองอันนั้นก็จะเป็นน้อง น้องหมีทองค่ะเนอะอยู่ใกล้ๆห้องน้ำนะคะ เสือทองไอ้ทองดำอร่อยไหมลูกอร่อยไหมครับนี่ค่ะกินแล้วค่ะพี่น้อง นี่แหละเดี๋ยวเขาหิวเดี๋ยวเขาก็มากินเองค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็มากินเอง อร่อยไหมลูกแม่ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องโคมพันตุลากันนะคะโคมพันก็นำภาพแมวสวยๆมาฝากด้วยค่ะเด้อ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าทองดำกินข้าวด้วยค่ะกินข้าวคลุกคลุกปลาทูด้วยค่ะเมื่อนี้ข้าวสวยคลุกปลาทูปลาทูทอด นานๆกินที อร่อยไหมครับ หมีไม่กินเลยเหรอลูกหืม หมีทองก็ไม่กิน กินแต่หัวอาหารหนูชอบหนูอร่อยหัวอาหารเลยลูกแม่ โอ้ยน่ารักจังเลยเดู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  กวางทองพี่น้องโอ้ยช่างน่ารักน่าชังอะไรอย่างนี้ น่ารัก น่ารักที่สุดเลย ไปแล้ว ขึ้นไปเล่นบนบ้านแล้ว เห็นของเล่นใหม่แล้ว เห็นของเล่นใหม่แล้ว เป็นไงลูกอิ่มหรือยังครับ อิ่มหรือยังครับ อิ่มแล้วครับ ไปกินน้ำ อิ่มแล้วไปกินน้ำนั่นนะคะ ที่กินน้ำของเขาแล้ว กินลูกเลย กินกินข้าวเลย กินข้าวเลย กินน้ำเลยลูก กินน้ำเลย คนเก่ง คนเก่งของคุณแม่ คนเก่ง คนเก่งของคุณแม่นะคะ นั่นแหละ ขึ้นไปเล่นบนบ้านแล้วพี่น้อง ลงมาแล้ว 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 เอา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  มาแล้วจะไปไหนกันเนาะ เอาหยอกกันอยู่เนี่ย เอาเอาเอา กวางทอง กวางทองทำอะไรน้อง เสือทองไม่กินข้าวเหรอลูก เสือทองลูกแม่ น้องหมีไปไหนเนี่ย หันหน้ามาหาแม่สิลูกแม่ถ่ายรูปอยู่เนี่ย ไม่ยอม ไปแล้วนั่น ขึ้นบ้านแล้วพี่น้อง โอ้ยน่ารักจังเลย ให้แม่ถ่ายรูปหน่อย สวัสดีครับ ผมชื่อ ผมชื่อกวางทองครับ ผมชื่อกวางทองครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อกวางทองครับ สวัสดีครับ ผมชื่อกวางทองครับ สวัสดีครับ ผมชื่อกวางทองนะครับ หันหน้ามาสิ หันหน้ามาสิ โอ้ยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลย ดูค่ะพี่น้อง น่ารัก น่ารัก น่ารักมากเลย ตัวเนี้ยค่ะ ชื่อกวางทอง น่ารักที่สุดเลยครับ น่ารักที่สุดเลยครับ พบกับน้องกวางทองได้ใหม่นะครับ พบกับน้องกวางทองได้ใหม่นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ น่าจะง่วงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคุณครูจะพาน้องนอนก่อน สวัสดีครับ พบกับน้องกวางได้ใหม่นะครับ สวัสดีครับผม โอ้ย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 หันหน้าขึ้นมาดูแม่